โอเคนะผมก็สวัสดีทุกคนด้วยละกันนะครับผมในวันนี้ก็จะมาแจกตัวรัน Delta ใน Android อัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับก็จะเป็นตัวรัน Delta เวอร์ชัน สองจุดหกเก้าเจ็ด นั่นเองนะครับในตอนนี้ก็อัปเดตมาแล้วนะผมจริงๆเอาก็อัปเดตมาสักพักหนึ่งแล้วนะทุกคนแต่ผมก็เพิ่งหายจากการเป็นไข้หวัดมานะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็จะมาแจกในส่วนของเวอร์ชันใหม่ให้ท่านผู้ชมนะครับสำหรับใครนะผมที่เข้าทางตัวรันไปแล้วเนี่ยนะครับมันขึ้น Roblox อัปเกรดแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็สามารถออกจากแอปนะครับแล้วก็ลบออกไปได้เลยนะครับผมลากลงถังขยะแบบนี้แล้วก็กดลบออกไปได้เลยนะครับต่อมานะผมให้ท่านผู้ชมไปดูที่คอมเมนต์ปักหมุดในคลิปนี้นะครับแล้วก็จะเจอเป็นคอมเมนต์ที่ผมปักหมุดไว้อยู่นะครับกดไปที่อ่านเพิ่มเติมนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะเจอเป็นลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดตัวรัน Delta นะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับผมเมื่อท่านผู้ชมเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นหน้าต่างหน้าเว็บแบบนี้นะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับกดไปที่ปุ่มสีแดงนะครับผมก็คือปุ่มนี้นะครับมันจะให้เราทำการกดไลค์นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์วิดีโอนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็สามารถคอมเมนต์อะไรไปก็ได้ได้เลยนะครับเมื่อท่านผู้ชมคอมเมนต์อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะผมให้ท่านผู้ชมกลับไปที่หน้าเว็บเดิมนะครับก็คือหน้าเว็บ Google Chrome ตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปปุ๊บนะครับตรงนี้นะครับผมมันก็จะเป็นสีเขียวนะครับเมื่อเป็นสีเขียวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับอ่านี่นะครับผมมันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้าเว็บสีส้มแบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมกดไปที่ปุ่มสีส้ม Get Link ได้เลยนะครับผมหลังจากนั้นนะครับมันก็จะมีโฆษณาขึ้นมาแบบนี้นะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับกดไปที่ปุ่มสีส้มนะครับผมแล้วก็ปุ่มสีส้มอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้ามันเด้งไปแท็บอื่นก็กดปิดไปแล้วก็รอตรงเลขสองมันนับถอยหลังสักครู่หนึ่งนะครับจุดสังเกตก็คือข้อความด้านล่างตรงนี้นะครับทุกคนรอให้ข้อความด้านล่างเนี่ยนะครับมันเปลี่ยนเป็นอีกคำหนึ่งนะครับนี่มันก็จะเปลี่ยนเป็นอีกคำหนึ่งแบบนี้แล้วนะครับผมเมื่อข้อความมันเปลี่ยนเป็นอีกคำหนึ่งแบบนี้แล้วนะครับก็กดเข้าไปที่ข้อความได้เลยนะครับจากนั้นนะครับก็ให้ท่านผู้ชมรอสิบวินะครับผมแล้วก็กดไปที่ปุ่มสีดำ get link ได้เลยนะครับตรงนี้นะ แล้วก็กดไปที่ปุ่มสีส้ม Open อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่นะครับผมก็จะเด้งเข้ามาที่หน้าเว็บดาวน์โหลดแล้วนะครับผมแจกตัวรัน Delta ล่าสุดนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็สามารถกดไปที่ปุ่มดาวน์โหลดได้เลยนะครับมันก็จะมีอยู่สองปุ่มก็คือเป็นลิงก์หลักแล้วก็ลิงก์สำรองนั่นเองนะครับในตรงนี้ถ้าผู้ชมสะดวกลิงก์ไหนก็แล้วแต่เลยนะครับอันนี้ผมก็จะกดเข้าไปที่ลิงก์หลักนะผมก็กดเข้าไปนะครับแล้วก็กดไปที่ดาวน์โหลดปุ่มสีฟ้าตรงนี้ได้เลยนะครับผมตรงนี้ก็ระวังกันด้วยนะครับผมหากมันมีแบบให้ดาวน์โหลดไฟล์อื่นนะครับที่มันไม่ใช่เป็นไฟล์ Delta นะครับท่านผู้ชมอย่าไปดาวน์โหลดนะครับแต่ถ้าหากมันขึ้นว่าเป็นไฟล์ตัวรัน Delta สองจุดหกเก้าเจ็ด อะไรแบบนี้นะครับก็สามารถกดดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็กดไปที่ detail หรือรายละเอียดนั่นเองนะครับแล้วก็รอมันดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะครับผมเมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดเข้าไปที่ไฟล์นะครับจากนั้นกดไปที่ install หรือติดตั้งนะครับผม แล้วก็กดไปที่ open หรือเปิดเข้าไปได้เลยนะครับต่อมานะครับสำหรับใครที่มันขึ้นให้อนุญาตการเข้าไฟล์แบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็สามารถกดติ๊กอนุญาตได้เลยนะครับแล้วก็กดย้อนกลับมานะครับผมจากนั้นครับผมเข้าสู่ระบบอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปเจอกันในเกมได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวรันก็จะขึ้นหรือเปล่านะครับผมอ่ะอันนี้เนี่ยผมผมก็ลองเข้า map มาดูนะครับผมทางตัวรัน Delta นะครับก็ขึ้นตามปกติแบบนี้นั่นเองนะครับทุกคนสำหรับใครที่เข้าตัวรันครั้งแรกนะครับผมอาจจะต้องไปหาคีย์ก่อนนะครับสำหรับวิธีการหาคีย์ผมก็จะแปะไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับก็สามารถไปรับชมกันได้นั่นเองนะครับเมื่อท่านผู้ชมหาคีย์อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนำคีย์มาใส่ในช่องกดปุ่มสีฟ้า Continue นะครับท่านผู้ชมก็จะสามารถใช้งานตัวรันได้แล้วนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งก็จะเป็นประมาณนี้ครับในส่วนของวิธีการลงตัวรันนะครับผมก็ไปลองโหลดกันได้นั่นเองครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ถ้าผมจะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขอตัวลาไปก่อนนะฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายผมเจอกันครับ